สวัสดีค่ะ นี่ก็จะลงไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคนะคะ สาธุสาธุ ข้าน้อยมานะคะ มาสักการะบูชาวัดดงหนองตาลนี้นะคะ ดิฉันสุจินตนาดวงแสงเหล็กนะคะ หรือชื่อเล่นว่านิดนะคะ ช่องสบายสบายสไตล์ Anna นะคะ วันนี้ก็จะมาบูชานะคะ วัดป่าดงหนองตาลที่เลื่องลือนะคะ ดิฉันอยู่อุดรมานานก็ไม่ได้เคยมานะคะ อ่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะพาไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่จะลงไปแล้วนะคะ ลงไปแล้ว ไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นบุญวาสนามากเลยนะคะ ที่ได้มาถึงที่เลยนะคะ แล้วผู้คนก็ไม่เยอะนะคะ อันนี้บ่อนี้นะคะ ไม่รู้ว่าลึกเท่าไหร่นะคะ ดูสิคะ น้ำจะออกเป็นสีฟ้านะคะ เป็นหินนะคะ หินนี่โดยธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็มีบ่อนี้นะคะ บ่อลึกนะคะ เป็นบ่อของพญานาค อย่ามาใกล้แม่ เดี๋ยวจะตกลงไป เป็นบ่อพญานาคนะคะ เป็นนี่ก็เป็นหินนะคะ หินมาแต่สมัยโบราณโบราณ เป็นหินแบบ เป็นหินแบบเหล็กเลยนะคะ หินแบบเหล็กเลยนะคะ แล้วบ่อนี้ก็จะเป็นสี สีฟ้าฟ้านะคะ สีฟ้าสีครามนะคะ นี่นะคะ บ่อนี้ก็จะสีสวยนะคะ สีสวย นี่ให้มาทำบุญนะคะ ทำบุญนะคะ โยนหินนะคะ โยนหินเพื่อความสิริมงคลนะคะ ช่วงนี้มาช่วงนี้ดีนะคะ เป็นช่วงที่ไม่มีน้ำนะคะ เราก็ลงมาสัมผัสบ่อได้นะคะ นี่บนบ่อสีน้ำออกสีฟ้านะคะ แต่ละบ่อนี้น้ำจะสีไม่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ หวานเงินสิคะ มีเงินก็เอามาหวานไว้สิคะ นี่นะคะ นี่ก็บ่อน้ำอีกบ่อนะคะ บ่อน้ำแต่ละบ่อเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีบุญวาสนามากเลยนะคะ ที่ได้มาที่นี่นะคะ สาธุสาธุขอให้ลูก มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มั่งมีสีสุขอยู่ดีกินดีนะคะ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะคะ มีเงินไปช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะเอาวันนี้ก็เดินรอบมาพาท่านผู้ชมเดินรอบไปทุกที่นะคะ วันนี้โชคดีนะคะ ที่ คนมาไม่เยอะนะคะ ก็เลยได้เดินแบบสะดวกสะดวกหน่อยนะคะอ่ะท่านผู้ชมอยากมาก็มาทำบุญได้นะคะ นี่บ่อนี้ก็จะเป็นน้ำคนละแบบกันนะคะ นี่ก็จะขุ่นๆหน่อยนะคะ แต่ละบ่อนะคะ จะมีบ่อรอบ ที่บ่อรอบพญานาคเลยนะคะ นี่นะคะ บ่อนี้ก็จะมีปลาด้วยนะคะ ดูมีปลาอาศัยอยู่ด้วยนะคะ บ่อแต่ละที่นี่ลึกมากเลยนะคะ ไปถึงเมืองบาดาลเลยนะคะ อ่ะไม่เคยแห้งนะคะ ไม่เคยแห้ง บอกไม่ได้ว่าลึกแค่ไหนนะคะ อ่ะมาได้นะคะ เที่ยวมาบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลได้นะคะ ดีค่ะ น้ำนี่ก็ดีค่ะ ดูสิคะบ่อนี้ก็บ่อใหญ่มากเลยค่ะ หินที่เราเดินเหยียบนี้นะคะ ก็เป็นหินที่ว่าไม่ได้เป็นหินธรรมชาติเลยนะคะ มีมาแต่พุทธกาลเลยนะคะเนี่ยหลาย เป็นหินที่แบบว่าเกิดธรรมชาติเป็นอะไรที่แข็งเหมือนกันนะคะ เดินนี่ก็ ทำให้ ดูสิคะเป็นอะไรที่ เป็นมรดกเลยนะคะ มรดก วัฒนธรรม อย่างมหัศจรรย์มากเลยนะคะ ฉันไม่เห็นมาเห็นกับตาก็ อนุโมทนาสาธุมากเลยนะคะ โอ้เป็นอะไรที่ ปลื้มปิติใจนะคะ ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ สาธุสาธุนี่นะคะ นี่ก็องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ล้อมด้วยนาคปกนะคะอ่าดีนะคะดี นี่นะคะ นี่ก็บ่อนี้มีปลาด้วยนะคะ มีปลาด้วยนะคะนี่นะคะ อ่ะวันนี้ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มาชมในคลิปนี้นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ มั่งมีสีสุขอยู่ดีกินดี มีสุขภาพอนามัยแข็งแรงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ